สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบพ้อกับบ่าวเพชรคนผู้ฮ้ายใหญ่คือเก่าพี่น้อง คนผู้ดีเลิกพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่น้องมนต์เรามีความสุขเด้อพี่น้อง ปิดท้องไว้ก่อนท้องอ้วน <laughs> แล้วเอฟซีมันก็มาสามคนบ่ ผู้หญิง เพิ่นมาเล่นนำนางมนต์กับนางอ้น แต่ว่าสถานที่นี่ข้อยก็ มันเป็นหม่องเช่าเนาะ มันน้อย มันคับ มันแคบ ก็เลยไปนอนเล่นบ้านนางอ้นพุ้นล่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นไปปาร์ตี้กัน มีแต่ผู้หญิงเนาะ ส่วนผู้ชายก็มีหน้าที่เอาลูกไว้ไปกวนเพิ่นพี่น้อง ให้เพิ่นมีความสุขเนาะ เพิ่นมาเที่ยวลาวทั้งเที่ยเนาะ เพิ่นมาเที่ยวลาวทั้งเที่ย นางอ้นก็พาไปหากินร้านอาหารดีๆ หากินเบียร์อยู่ไสบ่แล้วพี่น้อง เมื่อกี้ส่งรูปให้บ่าวเพชรเบิ่งอยู่ ไปอยู่ร้านอาหารพุ้นแล้วตอนนี้ พากันกินเบียร์ร้องคาราโอเกะจุ้ยเบิดแล้วพี่น้อง มีความสุข ข้อยก็ค่อยดีใจน้องมนต์นะมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอารถเพิ่นมาเองเลยเด้ เพิ่นข้ามมาแล้วน้องมนต์กับน้องอ้นก็ขี่มอไซค์ไปรับ วันนี้ก็ลูกข้อยเขาก็เลยบ่อยากให้กวนเพิ่น เพิ่นไปเล่นร้านอาหารเนาะ เขาก็เลยเอาให้น้องมนต์ ให้น้องมนต์ไปมีความสุข ก็เลยพากันอยู่ห้องพี่น้อง ที่แรกยามมื้อเช้าหนาวเด้ ยามมื้อเช้ามันหนาว วันนี้ยามเว็นมาร้อนก็เลยได้เปิดแอร์บัดนี้ ยามเว็นมันอยากร้อนแน่ก็เลยเปิดแอร์นอนเล่นในห้อง อยู่สองคนพี่น้อง ข้าวน้ำก็กินแล้ว มานั่งก็บ่อยาก ถามว่ากินข้าวไหมลูก No กินข้าวไหมลูก No บ่ได้ไปไสบัดนี้แม่เพิ่นบ่อยู่ อยู่ห้องบัดนี้พี่น้อง จักสิเฮ็ดคอนเทนต์หยัง หาเฮ็ดคลิปกินก็บ่อยากพี่น้อง พอดีก็ไปเล่นก็มาพูดคุยกันคือเก่า อ่านคอมเมนต์พี่น้อง ข้อยก็เป็นคนที่จิตใจเย็นเติบเด้ ข้อยบ่เป็นคนใจร้อน ข้อยก็ถือว่าข้อยก็ด่าคนก่อนบ่เป็น ข้อยก็บ่ได้ด่าคนก่อน คอมเมนต์เพิ่นมาเล่นนำข้อยมีแต่ยกมือใส่หัวยอมรับเอา อันใดมันดีข้อยเอาไปปรับปรุง ข้อยเอาความพี่น้องเด้ แต่ว่าถ้าอันใดมันบ่ดีข้อยก็เอามาบอกให้พี่น้องฟัง เพราะหยังว่าติ เพราะว่ามันเว้าเกินไปนะพี่น้อง ก็เลยอยากเอามาแชร์ให้พี่น้องผู้เพิ่นฮักครอบครัวข้อย ผู้เพิ่น ถึงเพิ่นบ่ได้ฮัก แต่เพิ่นก็เบิ่งเพื่อความบันเทิง เพิ่นเบิ่งเพราะว่าเพิ่นผ่านมา เพิ่นมาเห็น เพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็เบิ่ง แล้วเพิ่นก็ผ่านไป เพิ่นบ่ได้มายึดติดมา กล้องข้อยมันเป็นจั่งซี้เลยพี่น้อง เบิ่งมันเป็นคือจั่งว่า มันบ่ตรง มันเอียงบ่ คอเอียงบ่ อันก็เลยได้เบ็ดหามุมบอกให้มันตรงนะให้มันเที่ยงตรงมานั่นละ เออในตรงเนาะพี่น้อง แล้วก็เว่าฮอดใจละข้อยเว้าให้ลูกข่อยแบบ คอมเมนต์ใดบ่ดีเขาก็นำมาแชร์มาเว้าให้พี่น้องฟัง ให้ผู้เพิ่นจิตใจบริสุทธิ์เพิ่นฟังผู้เพิ่นคิดบวกอะนะ เพิ่นก็คิดได้มองว่า คนที่พิมพ์เป็นแบบใดผู้ข่อยเป็นจั่งใดเนาะ ส่วนคอมเมนต์ใดเพิ่นบอกดีข้อยก็ย่อมือแล้ว FC ดีๆข้อยเอาไว้เทิงหิ้งเนาะ การเฮ็ด YouTube คันบ่มี FC มาเบิ่งมาแยงให้ ก็จักสิเฮ็ดไปเพื่อหยังเนาะ อันนี้ข้อยเฮ็ดก็ญ้อนว่าข้อยมีกำลังใจก็ญ้อนว่ามีพี่น้องมาเบิ่งมาแยง มาเบิ่งให้อยู่ข้อยก็เลยมีกำลังใจ บ่ฮักข้อยกับน้องมนต์ก็ถือว่า ฮักน้องมานาซะเนาะสงสารเด็กน้อย อันใดบ่ดีก็ด่าพ่อกับแม่ไปบ่ต้องไปลงกับเด็กน้อยดอกพี่น้อง เคยยกมาตัวอย่างสองคอมเมนต์นี่เนาะ จิตใจจักเฮ็ดด้วยอิหยังเนาะ ข้อยจำได้ว่าข้อยเคยบอกข้อยเคยลบไป สองสามเที่ยวเลย อันนี้ก็มาอีกเมื่อเช้าก็เพิ่งเว้าไปว่าข้อยก็บ่อยากบอกคนเนาะข้อยก็ เดี๋ยวโตนมันสร้างใหม่เนาะบัดนี้มันมาแบบนี้บัดนี้ สร้างมาแล้วก็มาเว้าแบบนี้บัดนี้พี่น้อง ครอบครัวพวกเองเนี่ย เขาบ่อยากเว้ามึงเนาะแต่เพิ่นเขียนคำว่ามึงหมดล่ะแต่ข้อยว่าให้ข้อยเว้าคำหยาบไว้ในคลิปข้อยมันก็สิเหลืองบางครั้งเนาะพี่น้อง ถ้าเราเว้ากูมึงหลายๆตัวเว้าเหี้ยเว้าสัตว์หลายมันก็เหลืองเด้ เขาเลยเขียนนามตัวว่าเธอเนาะเอา แต่เพิ่นพิมพ์ว่าครอบครัวมึงอะนะแต่ว่าข้อยจะว่าครอบครัวพวกเธอน่ะ เหมือนคนไม่เต็มบาตร ทั้งบ้านทั้งตระกูลเลยพะนันว่าความหมาย ลามไปฮอดพ่อฮอดแม่ฮอดปู่ฮอดย่าพุ่นล่ะพี่น้อง ที่น้องมนต์ด่าขึ้นบัดว่าเราด่าโคตรพ่อโคตรแม่ บัดยามพิมพ์ให้ผู้ข่อยก็เว้าแบบมันบ่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาที่ข่อยเฮ็ดนะพี่น้อง เว้านอกเรื่องเว้าแบบ เว้าเกี่ยวกับเว้าใส่ครอบครัวตระกูลผู้ข่อยเลยล่ะว่าซั่นซะ ครอบครัวพวกเธอไม่เต็มบาตร ไม่มีใครพอสักคนมาตั้งแต่พ่อแม่ญาติพี่น้องพุ่นล่ะความหมายเพิ่นนะ ไม่มีใครเต็มบาตรมันก็เลยมาตกอยู่กับอีเคว่าไงอีลิงกังว่าไงว่าไอ้ลูกข่อย นั่นน่ะเป็นเพราะคำสาปของยายหมอนเพิ่นว่าเนาะ เป็นเพราะคำสาปของยายหมอนตอนนี้สมัยนี้เขาก็ถือกันแล้ว คืนดีกันแล้วก็สิเว้าหาเฮ็ดหยัง ตอนสมัยตะกี้ผิดกันมันก็ล้วนแต่สิหาแนวเว้าใส่กันเนาะคนเฮาผิดกันเนาะบ่ว่าแม่ว่าลูกบ่ว่าพ่อว่าแม่บ่แม่นว่าหมู่บ่แม่นว่าผู้บ่าวผู้สาวหรือผัวเมีย ถ้าผิดกันขึ้นมามันก็ล้วนแต่สิ สรรหาคำใดที่ว่าเจ้าของสะใจมาเว้าแม่นบ่ล่ะ จริงแน่บ่จริงแน่ก็เว้าตื่มตอนไปเลยเพราะว่ามันสูนเฮ็ดจั่งใดกัน แต่ณตอนนี้เฮาเซากันแล้วเฮาคืนดีกันแล้ว เฮาพร้อมสิจับมือกัน สามัคคีกันเฮ็ด YouTube ให้พี่ให้น้องป้าลุงพี่น้องป้องปายน้าอาเฮาเบิ่ง เพื่ออะไร อย่างน้อยก็มีคนที่มาเบิ่งมาแยงหมู่เฮา ถึงช่องหมู่เฮาบ่แม่นช่องใหญ่ เป็นช่องน้อยๆ เป็นช่องชีวิตบ้านๆ ถ่ายทำก็ถ่ายแบบจับมือถือถ่ายเลย บ่ได้มีเอฟเฟกต์ บ่ได้มีแบบลวดลาย บ่ได้มีแบบบินดงบินโดรนหมุนไปหมุนมา บ่ได้มีแบบตัดแบบอลังการ ตัดต่อแบบอลังการ คือถ่ายแบบบ้านๆ กันต่อก็คือจับใส่กันต่อแล้วก็โพสต์โลดนะ เฮาก็ถ่ายทอดเบิ่งก็ยังเบิ่ง เพราะว่าเอฟซีของเฮาส่วนมากก็ล้วนแต่คนมีอายุ บ่าวเพชรรู้ได้จั่งใดว่าเอฟซีข่อยเป็นคนมีอายุ เพราะว่าในหลังบ้านมันเช็คได้ในยูทูบนะว่า คนที่ดูช่องพวกคุณน่ะ อายุเริ่มแต่เท่าไหร่เท่าไหร่ เขาได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาได้ว่า 18 ปีถึง 35 นี่ประมาณ 40 เปอร์เซ็นต์ 50 เปอร์เซ็นต์ นะเสียสมมติเนาะ อายุ 35 ถึง 50 60 เปอร์เซ็นต์ 40 เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเสีย แต่ว่าอายุจาก 25 มาฮอด 40 กว่า 50 เนี่ย มันหลาย มันแสดงว่าส่วนมากเอฟซีมีแต่ผู้ใหญ่ ว่าง่ายๆ ก็มีแต่หัวดำหัวหงอกแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เนาะ ก็เลยอยากเว้าหยังกับแบบใหญ่กันแล้วนะ มันบ่ค่อยมีวัยรุ่นดอก อันเอฟซีอันของหมู่ข่อยเนี่ยมันดอก เพราะว่าวัยรุ่นเขาก็ไปหาเบิ่งเพลงเบิ่งหยังการ์ตูนเอฟเฟกต์หลายๆ เนาะ แบบจิ้ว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  ตัดต่อแบบเอฟเฟกต์หลายๆ ของวัยรุ่นนะ แต่ของเฮามันเป็นแบบบ้านๆ เอาเนาะ วันนี้เขาบอกไปหลายแล้ว คนที่ลืมมาข่อยว่าที่ต่อ ครอบครัวพวกเองเนี่ยไม่เต็มบาท มาตั้งแต่ญาติพ่อแม่พี่น้องน้าอาโน่นแหละ เลยมาตกอยู่กับอีเข แล้วก็พามันเร่ร่อน ไม่มีจุดยืน ฉันเห็นพวกเธอเร่ร่อนมาตั้งแต่สมัยอยู่บ่อกุ้งแล้ว อยู่ดีวันดีก็หอบลงมาอยู่นครพนมเพื่ออะไร แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปตลอด ข้อยก็เว้าไปหมดแล้วว่าข้อยมาเฮ็ดหยังนครพนม แล้วอยู่ดีๆ ก็มามุกดาหารนะ ความหมาย แล้วว่าอยู่ดีๆ วันนี้มาอยู่ลาวว่ะเนี่ย เอา ฉันเห็นมาตลอด เพิ่นว่า แต่เพิ่นเว้า เพิ่นบ่ได้เว้าม่วนคือข่อยดอก แล้วก็เบิ่งเวลาก่อน เออ ยังเดินอยู่พี่น้อง ว่าสิเว้าเปล่าๆ คนเดียวดอก กล้องบ่เดินเนาะ บางทีข่อยก็บ่ได้ว่าสิบ่สู้กล้องเด้อพี่น้อง บางทีข่อยก็แสบตา บ่สิมานั่งจ้องเบิ่งกล้องซี้ก็บ่ได้ ก็ว่าให้ข่อยเลยว่า ทำไมพูดแล้วไม่มองกล้อง เหมือนไม่จริงใจ ว่าไปเองเนาะ มันก็บางทีคนเฮาธรรมชาติของคนมันก็มีเหลียวไปหม่องหั้นหม่องนี้แน่นะลูกเนาะ เหลียวไปหม่องนี้แน่ล่ะพี่น้อง เอาเป็นว่าข่อยคิดซะว่าเจ้าเป็นคนบ่จักความเนาะ เจ้าเว้าแบบนี้เนาะ คิดซะว่าเจ้าเป็นคนน่ะ ทางครอบครัวเจ้าก็สิอบรมมาดีดอก แต่ว่าเจ้ามันแหวกแนว ถือว่าข่อยบ่หัวซาเจ้า แต่ข่อยอยากนำมาเว้าให้พี่น้องฟังซื่อว่า ข่อยก็อยากตอบเจ้าว่า คันข่อยเว้าให้เจ้าคืนว่า เจ้ามาจากครอบครัวที่เป็นคือเจ้าว่าให้ข่อย เจ้าสิเครียดบ่ ข่อยถามคืนส่ำนี้เนาะพี่น้อง เจ้าว่าให้ลูกข่อยอีเข อีลิงกัง อีนั่นอีนี่ ข่อยอยากถามเจ้าคืนว่า ถ้าเกิดเจ้ามีลูกแล้วข่อยด่าลูกเจ้าว่า อีงัว อีลิงกัง อีหมาขี้เฮื้อน เจ้าสิเครียดบ่ นะ เขาเว้า บอกเขาถามเราคืนนะพี่น้อง ให้เจ้าคิด คันมีคนเว้าให้เจ้าคืน เจ้าสิเครียดบ่ เจ้าว่าข่อยบ่ฮักลูก รังแกลูก พ่อแม่รังแกฉัน เจ้าว่าให้ข่อย ข่อยถามเจ้าคืนว่า คันข่อยเว้าให้เจ้าว่าเจ้า พ่อแม่รังแกฉัน เจ้ารังแกลูก เจ้าสิเครียดบ่ มันบ่ได้เป็นความจริงอย่างที่เจ้าเว้า มันเว้าไปหลายอยู่เด้ มันยาวนะ ข่อยก็จำมาเอาส่ำนี้พี่น้อง ก็จำเอาคร่าวๆ เอา เพราะว่าข่อยก็บ่อยากไปเอาคอมเมนต์เขามาออกดอก ข่อยเลยจะจำเอาเว้าแบบนี้แหละ ให้พี่น้องฟัง แค่ว่าให้พี่น้องคนผู้เพิ่นจิตใจบริสุทธิ์ฟังเบิ่งล่ะ คนคนนี้พิมพ์มาได้จั่งใดเนาะ จั่งเว้ามาถึงฮอดพ่อฮอดแม่ปู่ย่าตายายเขาว่า เป็นแบบนี้แหละ บ่เต็มบาทจักคนมาแต่ตระกูลเขา เลยยันมาฮอดลูก เอาเป็นว่าลูกข่อยมันจะเกิดมาแบบใดก็ซ่างมัน ข่อยก็ฮักสุดดวงใจข่อย เขาก็มีครบ 32 ประการ ลูกข่อย ผู้ดีตาฮักอีก หุ่นก็ดี ลูกข่อยนะ แต่คนตาบ่ คันคนใจบ่บอดนะสิมองว่านางตาฮัก ถ้าเจ้าใจบอด เจ้าก็มองเห็นในแง่ลบของคนอื่นเนาะ เจ้าก็บ่ได้เห็นแง่บวกของคนอื่น คือว่าเจ้ามองโลกในแง่ร้าย เอา ข่อยตอบแล้วส่ำนี้พอ มาอีกวันนี้อีกอันหนึ่งวันนี้ อีเด็กเวร อีเด็กผี หน้าตาอีลิงกัง เอา มาพี่น้อง ให้พี่น้องคิดเอาเองเลยว่า พระเจ้ากล้าด่าลูกเขาแบบนี้บ่ พระเจ้าอายุหลายแล้ว มาด่าลูกเขาว่าอีเด็กเวร อีเด็กผี แม่นพี่น้อง หน้าตาเหมือนผี หน้าตาเหมือนลิงกัง ว้าโธ่ ข่อยเห็นเนี่ย ข่อยก็อึกอยู่คำหนึ่งเนี่ย ข่อยก็คิดในใจว่า เป็นผู้ใหญ่แบบใดวะ หัวหงอกหรือยังเนาะพี่น้อง จั่งมาเว้าให้เด็กน้อยแบบนี้ได้ ว่าบ่เครียดมันก็เป็นตาหึนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข่อยบ่ใช้คำรุนแรงดอก ข่อยบ่ได้ด่า แค่ข่อยถามคืนว่า ถ้าเกิดเขาว่าให้ลูกเต้าเจ้าว่าอีเด็กเวร อีเด็กผี อีลิงกัง เจ้าเห็นเขาเว้าแบบนั้น เจ้าสิเกิดความรู้สึกแบบใด บ่ว่านะว่าเจ้าสิว่าขอบคุณ แล้วเจ้าสิว่าแล้วแต่มึง แล้วเจ้าสิว่ายิ้มใส่ข่อย ร้อยทั้งร้อยเป็นไปไม่ได้ ถ้าคนมีความรู้สึกนึกคิดนะ มีคนมาว่าให้ลูกต่อหน้าแบบนั้น อย่างน้อยก็ต้องเฮ็ดหน้าบูดใส่แหละ ว่าซั่นซะ ถ้าเป็นคนดีอีหลี เขาก็สิจูงลูกเขาหนี แล้วเขาก็สิเว้าพื้นเจ้า ว่าซั่นซะ นี่แหละข้อยนำแต่คอมเมนต์แบบ ข่อยคันแข้วอีหลี ข้อยจั่งเอามาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ พี่น้องก็บ่ได้ ข้อยบ่ได้ขอความเห็นใจเด้ ข้อยบ่ได้บอกว่าข้อยเป็นคนดี ข้อยบ่ได้บอกว่าข้อยเป็นคนประเสริฐเลิศเลอ แต่ข้อยเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึกนึกคิด ข้อยรู้จักเสียใจ รู้จักดีใจ รู้จักอยากได้ รู้จักอยากดี มีดีมีชั่วในตัวคือกัน ข้อยเป็นคนคือพวกเจ้าว่าซั่นซะ น้องมะนาว เจ้าว่าเจ้าเป็นคนไทย น้องมะนาวข้อยก็เป็นคนไทย ลูกข้อยก็เป็นคนไทยคือกัน แต่ถ้ามาเจ้าด่าคนไทย เจ้าด่าข้อยก็ส่ำว่าเจ้าด่าคนไทย ประเทศข้อยข้อยก็ฮักประเทศไทย ข้อยเกิดมา แผ่นดินข้อยอยู่ข้อยก็ฮักแผ่นดินไทย ข้อยก็ฮักบ่ได้แพ้เจ้าฮักคือกัน น้องมนต์ลาวก็ฮักเมืองลาว ลาวก็เป็นคนลาว ลาวก็ต้องฮักบ้านเมืองลาวคือกัน คนทุกคนในโลกใบนี้ว่าเกิดอยู่ไสก็ต้องฮักบ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง แม่นบ่ล่ะ เจ้าฮักครอบครัวเจ้าส่ำใด ข้อยก็ฮักครอบครัวข้อยส่ำนั้นแหละเด้อ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน อันนี้เขาบ่ได้มาด่า เขามาถามเราคืนว่า ถ้าข้อยเว้าคืนแบบที่ลาวเว้าให้ข้อย เขาบอกนะว่าลาวสิยิ้ม ไม่ใช่นะ ไม่เชื่อ อย่างน้อยก็ต้องหน้าบูดแม่นบ่พี่น้อง โอเคครับ แนวกดกล้องค่อยดีเด้อพี่น้อง